สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ฟ้าใสไม่อยู่ค่ะ อยู่แต่มาริโอนั่นเอง เพราะว่าวันนี้นะคะ ฟ้าจะมารีวิวสินค้าใหม่ล่าสุดจาก HyperX ค่ะ นั่นก็คือนี่เลย HYPERX CLOUD MINI นะคะ และสีที่จะมารีวิววันนี้ก็ไม่ต้องทายเลยใช่ไหมคะว่าเป็นสีอะไร นี่เลยเป็นสี Multi แบบนี้นั่นเองค่ะ เป็นสีที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เอาใจเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นสาวกมาริโอหรือว่า Nintendo Switch นะคะ ได้อย่างดีเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ HyperX เนี่ยเขาทำออกมาทั้งหมด 3 สีด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำแดงที่เอาใจสาวก HyperX แบบนี้ค่ะ หรือว่าจะเป็นสีม่วงนะคะ ที่เป็นสีม่วงพาสเทล เรียกได้ว่าทุกสีเนี่ยตอบโจทย์การใช้งานทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยค่ะ แต่หูฟังน้องเขานะคะ จะเลิศไหมเสียงดีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปชมรีวิวในคลิปนี้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูเลยค่ะว่าอุปกรณ์ข้างในนะคะเขามีอะไรมาให้บ้าง กล่องน้องเขานะคะ ก็จะเป็นไซส์มินิประมาณนี้ค่ะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะบ่งบอกสีชัดเจนเลยนะคะ ว่าสีที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นสีอะไรเนาะ แกะออกมานะคะ ก็จะเจอกับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ คู่มือก่อนนะคะ แล้วก็เป็น หูฟังค่ะ หูฟังน้องเขาก็แพ็กเกจมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ปึ๊บ นี่นะคะเขาก็มีใส่แบบถุงมาให้เป็นอย่างดีนะคะ ก็สามารถแกะออกได้แบบนี้เลย ก่อนอื่นนะคะ ฟ้าจะพาเพื่อนเนี่ยมาดูในเรื่องของการดีไซน์ออกแบบเจ้าตัว HyperX Cloud Mini รุ่นนี้ค่ะ บอกเลยว่ามีน้ำหนักที่เบามากๆนะคะ ก็เขาออกแบบมาตอบโจทย์สำหรับเกมเมอร์ Next Gen ค่ะ เหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุประมาณ 8-12 ปีขึ้นไปนะคะ เรียกได้ว่าก็ใช้งานได้เลย บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีแดงแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีโลโก้ HyperX ค่ะ ตรงนี้นะคะที่จะสัมผัสกับศีรษะเนี่ยก็จะมีฟองน้ำนุ่มๆรองรับค่ะ เป็น Memory Foam อย่างดีเลยนะคะ และบริเวณหูฟังนะคะ ก็จะเป็นหนัง แล้วก็เป็น Memory Foam นุ่มๆค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยก็สามารถปรับระดับได้แบบนี้เลยค่ะ นี่เลย หูฟัง HyperX รุ่นนี้นะคะ ตัวไมค์เนี่ยจะไม่สามารถถอดได้นะ แต่มีไมค์มาให้ในตัวเรียบร้อยแล้ว เวลาที่เราจะใช้งานเนี่ยก็กดปัดลงแบบนี้ค่ะ แต่เวลาที่เราจะไม่ใช้งานนะคะ ก็กดปัดขึ้นแบบนี้ค่ะ และตรงสายของเขานะคะ จะเป็นยางค่ะทำให้เวลาที่เราใช้งานไปเนี่ย ตัวสายจะไม่พันกันนะคะ ก็สะดวกต่อการใช้งานมากๆค่ะ และสำหรับหูฟัง HyperX รุ่นนี้นะคะ ตรงที่ครอบหูฟังเนี่ยค่ะ สามารถหมุนพับเก็บได้แบบนี้ค่ะ เวลาที่เราจะไม่ใช้งานนะคะ ก็พับเก็บได้เลยสะดวกแบบนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะในเรื่องของการรองรับเนี่ยบอกเลยว่าหูฟังเจ้าตัว HyperX Cloud Mini รุ่นนี้รองรับทุกการใช้งานที่เชื่อมต่อผ่านแจ็ค 3.5 ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch PlayStation Xbox นะคะ หรือว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก PC เนี่ยก็รองรับการใช้งานได้อย่างแน่นอนค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะลองใช้งานเจ้าตัว HyperX Cloud Mini รุ่นนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าน้องเขาเนี่ยเสียงจะเป็นยังไงบ้าง ไปค่ะ ค่ะทุกคนหลังจากที่ฟ้าทดลองฟังเจ้าตัว HYPERX CLOUDMINI รุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าคุณภาพเสียงที่ให้มาก็ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็เสียงมีความใสถนอมหูแน่นอนค่ะ เพราะว่าหูฟังรุ่นนี้นะคะ เขามีการเคลมมาแล้วค่ะ ว่าเหมาะสมกับเด็กตั้งแต่อายุ 8-12 ปี เพราะว่าระดับเสียงเขานะคะ จะไม่ดังเกิน 85 เดซิเบลค่ะทำให้น้องๆ หนูๆนะคะ สามารถใช้งานได้อย่างแน่นอนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้าตัวหูฟัง cloudmini รุ่นนี้นะคะ เปิดตัวในราคาเพียง 1,290 บาทเท่านั้นค่ะ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศค่ะ แล้วก็อย่าลืมสังเกตสติกเกอร์ Ascenti ด้วยนะ จะได้อุ่นใจตลอดการใช้งานค่ะ เจอกับฟ้าใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ